สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวระบบบันทึกข้อมูลนะครับ ที่ผมได้พัฒนาขึ้นนะครับ ระบบนี้นะครับเป็นระบบการบันทึกข้อมูลรายได้ <coughs> ค่าใช้จ่ายของกิจการนะครับ ตัวอย่างนะครับ เข้ามานะครับ อันนี้หน้าแรกนะครับ หน้าแรกจะเป็นหน้า dashboard นะครับ หน้า dashboard เนี่ยจะสรุปข้อมูลทุกอย่างที่เกิดขึ้นในกิจการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมรายปีนะครับ ภาพรวมรายเดือนนะครับ ซึ่งแต่ละเดือนก็จะบอกรายได้และค่าใช้จ่ายกำไรขาดทุนนะครับ มีงานที่อยู่ระหว่างเสนอราคา อันนี้ก็เอาไว้ให้เราคอยโฟกัสว่างานไหนที่เรายังไม่ได้ปิดการขายนะครับ งานระหว่างทำนะครับ อันนี้คืองานที่อยู่ระหว่างที่เรากำลังทำงานอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ส่งมอบงานนะครับ ต่อมานะครับเป็นสรุปยอดขายนะครับ สรุปยอดขายเนี่ยก็จะบอกในแต่ละเดือนว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเรามียอดขายเท่าไหร่ รวมถึงสุดท้ายเป็นรายงานการเก็บเงินนะครับ ก็จะบอกว่าแต่ละเดือนเรามีการเก็บเงินเข้ามาเท่าไหร่ครับ อันนี้ <coughs> เป็นลักษณะกรณีที่เป็นทั้งรูปแบบของเครดิตแล้วก็เงินสดนะครับโอเคหน้า dashboard ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ performance view นะครับ performance view นี่บอกอะไร performance view นี่จะบอกในส่วนของภาพรวมของรายได้และค่าใช้จ่าย แล้วก็สรุปสุดท้ายเป็น bottom line นะครับว่ามีกำไรขาดทุนเหลือเท่าไหร่ แต่สิ่งที่แตกต่างจากหน้า dashboard เมื่อกี้ก็คือใน performance view เนี่ยครับจะแยกกลุ่มค่าใช้จ่ายออกเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งอย่างของผมเนี่ยก็จะแยกรายได้นะครับ เป็นรายได้ที่มาจากรายได้ส่วนไหนบ้างนะครับ มีกี่ส่วนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มาจากอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเงินเดือนเบี้ยเลี้ยง ค่าล่วงเวลา อุปกรณ์ในการซ่อม วัสดุสิ้นเปลืองโรงงาน ค่าเครื่องมือ ค่าจ้างผู้รับเหมานะครับ ค่าอบรมสัมมนา อันนี้นะครับก็จะบอกเป็นรายละเอียดกลุ่มของค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อหน้านี้เพื่อเอาไว้ให้ดูว่า ในแต่ละเดือนนะครับ หรือในแต่ละปีหรือในแต่ละไตรมาสของเราเนี่ย เรามีกลุ่มค่าใช้จ่ายกลุ่มไหนบ้างที่เกิดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับในกลุ่มนี้นะครับ เรายังสามารถกำหนดเป็น budget ของค่าใช้จ่ายแต่ละกลุ่มได้นะครับ ว่าอย่างเช่น ค่าอุปกรณ์ในการซ่อม หรือค่าซ่อมเครื่องมือ หรือค่าจ้างผู้รับเหมาเนี่ยเราจะกำหนดแต่ละเดือนเนี่ย budget ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถกำหนดได้ พอเรามารีวิวในแต่ละเดือนนะครับ หรือในแต่ละปีเราก็จะสามารถ มองเห็นได้ว่า ที่เรากำหนด budget ไว้กับ ที่เกิดค่าใช้จ่ายจริงเนี่ย มันสัมพันธ์กันไหมมันมากหรือมันน้อยหรือมันอยู่ ใน ขอบเขตของ budget ที่ได้กำหนดไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ performance view อันนี้ที่จะ มาช่วย ให้เรามอนิเตอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้วกิจการของเราไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนเนี่ย ค่าใช้จ่ายส่วนมากมันไปตกที่ตรงไหน เราให้ budget สัมพันธ์ กับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับโอเค ก็ ภาพรวมของ performance view ก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ work order work order นี้เป็นการกำหนด งานที่เข้ามานะครับ เพื่อ จุดประสงค์เพื่อ มีการแยก รายได้ และค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้นกับงานนั้นๆโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็น ยอดขาย ที่เกิดขึ้นกับงานนี้นะครับหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับงานนี้ ซึ่งเวลาบันทึกค่าใช้จ่ายนะครับตัว work order เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าค่าใช้จ่าย หรือ ค่าจ้างที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยครับเราสามารถชี้บ่งได้เลยว่าโอเคมันเป็นของงานนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์ของตัว work order นะครับเพื่อ ที่จะมาช่วยในส่วนของตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับหมวดของงานเสนอราคา ตัวงานเสนอราคานี้ ก็เป็นลักษณะงานเสนอราคาทั่วไปนะครับเป็นงานที่ อยู่ระหว่างที่เรากำลังเสนอราคา ซึ่งสามารถเอาไว้คอยมอนิเตอร์ ในการติดตามได้ว่าโอเคงานไหนที่เรายังไม่ได้ปิดการขายต้อง follow up ต้องเร่งปิดการขาย นะครับมีงานไหนบ้างอันนี้ก็จะช่วยในการมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับต่อมานะครับ ปิดการขายหรืออยู่งานที่อยู่ระหว่างการทำงานนะครับ งานนี้ก็คือเราปิดการขายมาแล้ว เราอยู่ระหว่างทำงาน ตัวนี้จะช่วยให้เราโฟกัสได้ว่าโอเค งานไหนที่เราต้องรีบปิดรีบจบเพื่อที่จะวางบิลหรือเก็บเงินลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะแยกหมวดได้ว่าเมื่อกี้ก็คืองานที่เรายังไม่ได้ปิดการขาย ก็ต้อง follow up อีกแบบหนึ่ง งานนี้ก็คือเป็นงานที่ปิดการขายแล้วอยู่ระหว่างทำงาน ซึ่งเราก็จะ follow up อีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อให้งานมันจบได้เสร็จทันตามเป้าหมายนะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนส่งมอบงานและวางบิล งานนี้ก็คือ งานที่เราเสร็จแล้ว แล้วก็ส่งมอบงานแล้วก็ได้มีการวางบิลกับทางลูกค้าไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะช่วยให้เรามองเห็นได้ว่ามีงานไหนที่เราปิดจบและวางบิลแล้วบ้างนะครับ เป็นมูลค่าเท่าไหร่ ซึ่งจะใช้ในการมอนิเตอร์ต่อไปว่าเราจะได้รับชำระเงินเมื่อไหร่นะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในส่วนของฝั่งรายได้นะครับ มาดูฝั่งค่าใช้จ่ายนะครับ ฝั่งค่าใช้จ่ายโอเค ในส่วนของฝั่งค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการบันทึกต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ การจ้างทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ค่าน้ำมัน หรือค่าจ้างแรงงานต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับกิจการของเรานะครับโอเค ในส่วนของการบันทึกเนี่ยครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยครับ เราจะสามารถชี้บ่งได้ว่า งานของเรานะครับ เป็นงานประเภทไหน แล้วก็อยู่ในกลุ่มของค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถกำหนดได้เพื่อที่จะมอนิเตอร์ได้ง่าย เวลาข้อมูลสรุปออกมารายเดือน เราจะเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นนะครับโอเค ต่อมานะครับ นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบเงินสดย่อยบางองค์กรนะครับ มีในเรื่องของเงินสดย่อยที่ต้องเบิกเงินไปใช้ก่อน ซึ่งมูลค่าไม่ได้มากนะครับ บางทีเอาไปซื้อของหน้างานอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะมีในเรื่องของวงเงินสดย่อยเข้ามา ในส่วนของวงเงินสดย่อยนะครับ ก็ สามารถระบุนะครับในเรื่องของตัวรายละเอียดแล้วก็ job งานได้ด้วยนะครับว่าในแต่ละ รายการเงินสดย่อยที่เราได้มีการซื้อของไปครับมันซื้อเข้ากับงานอะไร นะครับซื้อเมื่อไหร่ประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับนอกเหนือจากเงินสดย่อยก็จะมีเงินทดลองจ่ายหรือเงิน advance นะครับซึ่งตัวนี้ก็ concept ก็จะคล้ายๆกันกับเงินสดย่อยนะครับมี รายละเอียดการซื้อระบุงานครับระบุ job งานนะครับ โอเค สามต่อมาก็คือเรื่องของ ตัว บิลน้ำมันนะครับตัวบิลน้ำมันเนี้ยจะเป็นลักษณะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ของบริษัทในการนำรถออกไปเติมน้ำมันเอาบิลกลับมาเบิกกับบริษัทนะครับ ซึ่ง การเดินทางเนี้ย เวลาบันทึกนะครับเราก็จะสามารถระบุได้ว่า บิลน้ำมัน ไปไหนนะครับเมื่อไหร่แล้วก็ ไปใช้กับงานอะไรนะครับ ซึ่งใน detail รายละเอียดนะครับเราสามารถแนบ รูปหรือแนบบิลใบเสร็จนะครับสำหรับตัวบิลน้ำมันนั้นๆได้นะครับโอเค ต่อมานะครับเป็นเรื่องของข้อมูลของเงินเดือนนะครับข้อมูลของเงินเดือนเนี่ย ขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับข้อมูลของเงินเดือนเนี่ย ก็จะมาจากระบบอีกระบบหนึ่ง ก็คือระบบ HR ที่เป็นระบบแยกต่างหากนะครับพอเวลาHR เขาสรุปข้อมูลเงินเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผู้บริหารอนุมัติ เงินเดือนปุ๊บข้อมูลจะถูกดึงเข้ามา ที่ระบบนี้ ไปด้วยนะครับซึ่ง2ระบบนี้มันเชื่อมโยงกันแล้วก็จะนำไปสรุปรวมในส่วนของ performance view นะครับ มาสรุปในส่วนของเงินเดือนแต่ละส่วนงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ปฏิบัติการนะครับส่วนสำนักงาน ผู้บริหาร อันนี้ก็จะแยกหมวดกันอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของระบบตัวนี้นะครับก็ ภาพรวม ของระบบก็จะประมาณนี้นะครับซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เอ่ยมาและเราคีย์ข้อมูลเข้ามานะครับ ก็จะสรุปมาอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่า ในแต่ละเดือน สุขภาพของกิจการเราเป็นยังไงนะครับ มีงานไหนที่เรา ยังต้อง follow up ต่อ และยังปิดการขายไม่ได้นะครับ หรือมีงานไหนที่เราต้องเร่งส่งมอบงานให้กับลูกค้านะครับ เพื่อที่จะวางบิลทำให้เกิดยอดขายนะครับ โอเคสำหรับ การรีวิวระบบบริหารงานก็จะประมาณนี้ครับ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยว ผมมาต่อลง detail ให้ลึกกว่านี้อีก ขอบคุณมากครับ